สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไอจากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้เราพารถสวยๆนะคะ มาให้ดูทั้ง2คันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จะต้องบอกอย่างนี้ก่อน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ถ้ายังมาไม่ถูกเข้าไปในแฟนเพจของเราค่ะ กฤษฎากู๊ดคาร์เราปักหมุดไว้รอลูกค้าเลยนะคะ หรือว่ามาไม่ถูกอีก โทรมาที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็บอกเส้นทางในการมา มานำเสนอนะคะ เราต้องบอกเลยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมาก ถ้าเห็นแล้วจะตกใจ ได้รถสภาพป้ายแดงในราคามือสองนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ คันนี้ผ่อนสูงสุด 84 งวดเลยค่ะ เอาไปเลยเต็มๆนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,000 บาทนะคะ คันนี้ด้านหน้าเขาก็จะออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะ ก็โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบ ในเรื่องของไฟเขาทำมาออกแบบมาเรียกว่าหรูหราและทันสมัยมาก เพราะว่ามันเป็นรถปีใหม่แล้วอะเนาะ คันนี้นะคะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าของเขาตรงนี้ เป็นสีดำนะคะ สีดำเงาแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดสเกิร์ตมาเรียบร้อย คนไหนที่ชอบรถออกแนวสปอร์ตหน่อย ของยาริสนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ คันนี้ไมล์เพียง 8,000 โลเท่านั้นค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมาก แล้วต้องบอกเลยคันนี้เป็นปี 20 แท้นะคะ อายุใช้งานยังไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำนะคะ คันนี้ยางดันลอปนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นยางปีใหม่พร้อมใช้งาน กระจกมองข้างนะคะ อันนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะให้ไฟเลี้ยวมาที่ตรงนี้นะคะ คันนี้เดี๋ยวเราจะมีราคาโปรมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งหลังคลิปดีกว่าเนาะ มาดูในส่วนของขอบยางลูกค้าดูแลดีมากนะ เราต้องบอกเลยได้ไปหายห่วงคันนี้รถปีใหม่ ลูกค้าเก่าดูแลดี เราดูแลดีนะคะ ได้ไปขับสบายขับอย่างเดียวคันนี้ไฟท้ายนะคะเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยนะ เราต้องบอกเลยนะคะ ว่าโลโก้ทุกอย่างนะเขายังอยู่ครบหมดเลยนะคะ แน่นอนว่ารถของเราที่รับเข้ามาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ลูกค้าที่ได้ไปสบายใจแน่นอน มาเปิดด้านหลังให้ดู นี่ต้องบอกว่าด้านหลังกว้างมากๆนะคะ เราต้องบอกเลยว่าสามารถพับที่นั่งนะคะ เข้าไปอีกได้นะสำหรับลูกค้าที่ต้องการบรรจุของเยอะๆคันนี้เหมาะมากๆเลยนะ ด้านหลังของเขาก็มีอุปกรณ์อะไรครบเรียบร้อยลูกค้าที่ เรียกว่ายังไงได้รถคันนี้ไปอุปกรณ์ครบแน่นอนค่ะคันนี้บรรจุของได้เยอะ ไอพามาดูด้านในนะคะ ต้องบอกเลยว่า สวยและใหม่มากๆคันนี้รถปี 20 เนาะอุปกรณ์ทุกอย่างของเขาเดิมๆจากโรงงานเลยอ่ะไอให้ดูไมล์นิดนึง คันนี้ไมล์เพียง 8,000 โล ไมล์น้อยมากนะคะคันนี้ไอย้ำอีกทีนะคะราคา 439,000 บาทกระจังหน้าของเขาถูกละไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรคอนโซลหน้า <laughs> คอนโซลหน้าของเขานะคะกว้างมากๆเลยนะแล้วก็มีช่องเก็บของ นี่ด้านบนของเขาเป็นสีดำเหมือนกันรถคันนี้จะออกแนวสปอร์ตหน่อยนะ ผู้หญิงผู้ชายชอบแน่ๆนะคะคันนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างเขาใหม่มากๆนะคะเบาะเขานะคะเป็นเบาะผ้าต้องบอกเลยเบาะผ้าดียังไงคือหนึ่งไม่ร้อนแต่อาจจะต้องลูกค้าจะต้องดูแลนิดนึงนะคะในส่วนของเบาะผ้าแต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆแล้วลูกค้าเก่าดูแลดี นะคะคันนี้ยังไม่มีรอยช้ำอะไรเลยนะคะสำหรับตัวเบาะเองนะคะใช้งานมาน้อยมาก แล้วก็จะมี ตัวนี้นะคะเป็นพื้น ด้านล่างนะคะอันนี้ก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มาไอพา ในส่วนของเขานะคะอันนี้ก็จะเป็นจอ เป็น มาจากเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันแล้วนะไอพาไปดูด้านหลังดีกว่า ด้านหน้าใหม่ยังไงด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะคะทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดนะคะเราต้องบอกเลยว่าอันนี้มันพับลงมาได้นะคะเพื่อบรรจุของด้านหลังนะคะแล้วก็ ตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีลูกเล่นมานิดนึงนะก็จะไม่ได้เรียบเลยนะคะคันนี้ต้องย้ำอีกทีค่ะคันนี้ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง 1.2 ปี 2020 นะคะเป็น Entry Hatchback ใครที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะคะเราลดไปเลย 10,000 บาท เหลือ 429,000 บาทนะคะลูกค้าคนไหนที่สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0863157774 ค่ะหรือว่าเบอร์ 0832222203 นะคะโทรเข้ามาติดต่อไอ รับส่วนลดไปเลย 10,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Yaris นะคะปี 18 เป็นเครื่อง 1.2 เหมือนกันนะคะคันนี้เป็นตัว e Hatchback เป็นเครื่องออโต้ราคา 379,000 บาทคันนี้นะคะผ่อนสูงสุด 72 งวดนะคะเริ่มต้นประมาณ 7,000 ต้องบอกเลยคันนี้พิเศษมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงและสีสวยมากๆเลยนะคะใครที่กำลังตามหายาริสที่แบบ สีพิเศษอ่ะต้องเป็นคันนี้เลยนะออกเขียวเขียว เขียวเรียกว่าอะไรอ่ะเขียวมะนาวอ่ะเนาะสวยๆแบบนี้เนาะ ใครที่กำลังมองหาขับไปแล้วโดดเด่นแน่นอนนะคะบนท้องถนนสีนี้เลยแนะนำนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ตัดสีเขียวดำเนาะอันนี้ก็โลโก้ของเขาเป็นโครเมียมทุกอย่างยังอยู่ครบกระจังหน้าตรงนี้เป็นสีดำด้านนะคะออกแนวสปอร์ต ยางปี 19 ต้องบอกว่ายางใหม่มากนะคะคันนี้นะคะดอกยางยังอยู่ครบเลยนะคะคันนี้ขอบ 15 ในเรื่องของกระจกมองข้างคันนี้เขาติดไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะขอบจับของเขานะคะเป็นสีเขียวสีเดียวกันกับตัวรถนะแต่ว่าตรงนี้เขาจะมีเป็นเหมือนยาง ไฟท้ายของเขานะคะก็ทรงเดียวกันกับ ปีเมื่อกี้เลยคันเมื่อกี้เลยนะคะปี 20 ทรงเดียวกันเลยนะคะ สวยแล้วก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ปี 18 แต่ว่าไฟใหม่มากนะคะเราต้องบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากเหมือนกัน โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบด้านบนเขาอันนี้สปอยเลอร์นะคะสีดำนะคะตัดแดงมาสวยมากๆเลยไอ้ต้องบอกเลยว่าภายในก็ตัดแดงมาเหมือนกันนะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง อันนี้ช่องท้ายของเขานะคะต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆแล้วก็ต้องมีที่วางของแบบนี้คันนี้ก็เหมือนกันค่ะพับเบาะด้านหลังได้เนาะ แล้วก็มีช่องใส่ของแล้วก็มีอุปกรณ์ นะคะ เหมือนกันกับคันนู้นเลยนะคะลูกค้าได้ไปนะคะก็เรียกว่าคุ้มคันนี้ก็ทุกอย่างเดิมๆเหมือนกันค่ะจากโรงงานนะคะอันนี้เครื่องออโต้พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันแล้วนะคันนี้ นะคะอันนี้เขาก็จะมีลูกเล่นมานะคะเพิ่มความพิเศษมาเนาะก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะตัดขอบแดงคอนโซลหน้าของเขานะคะกว้างมากๆเป็นสีดำมาตรงนี้ไล่มา ตัดสีแดงนะคะแล้วก็ช่องใส่ของปกติ คันนี้นะคะเลนส์ลุมเป็นสีดำเหมือนกัน มาในส่วนของเบาะเขาเป็นเบาะผ้าเหมือนกันเบาะ เหมือนกันกับคันนู้นเลยนะก็ต้องบอกว่าเบาะผ้ามันก็จะไม่ร้อนเนาะแต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องดูแลนิดนึง คันนี้มีช่องใส่ของปกติเลยนะคะ เบาะด้านหลังเขาใหม่ใหม่เหมือนกันนะคะยังไม่ได้ใช้งานอะไรมากเท่าไหร่นะคะทุกอย่างยังตึงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างยังใช้ได้ปกติ อ่ะพับเบาะลงมาได้ด้วยนะคะแล้วเขาก็จะมีพรมมาให้ด้วยด้านล่างนะคะพรมกระดุมโอเคมีพรมกระดุมมาด้วยนะ โอเคทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะตรงประตูเขาก็จะมีเล่นขอบสีแดงมาเหมือนกันนะคันนี้ต้องบอกเลยพิเศษตรงไหนพิเศษตรงสี ด้านนอกของเขานะคะเป็นสีเขียวเนาะด้านในเลนส์ลุมข้างในเป็นสีดำต้องบอกเลยนะคะใครที่ชอบแนวสปอร์ตนะคะคันนี้สวยมากได้ไปพร้อมใช้งานแน่นอนมาไอไปสรุปให้ดูด้านหน้าค่ะ นี่วันนี้ไอพามาดู2คันนี้ค่ะ Toyota Yaris นะคะตัวนี้เป็นตัว E Hatchback นะคะคันนี้เครื่อง 1.2 ราคา 479,000 บาทคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าได้ไปถูกใจแน่นอนเป็นรถปี 18 ส่วนคันนี้ Toyota Yaris เครื่อง 1.2 เหมือนกันนะคะ คันนี้เป็น Entry Hatchback นะคะ ปี 20 ราคา 429,000 บาท ต้องโทรมาหาอายเท่านั้นนะ เพราะว่าคันนี้เราให้โปรโมชั่นลด 10,000 บาทนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0832222203 นะคะ ติดต่อหาอายนะคะสำหรับใครที่สนใจรถ 2 คันนี้นะคะสำหรับวันนี้ไอก็ฝากช่องทางการติดต่อของเราไว้หน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line Twitter นะคะ หรือว่า TikTok นะคะ เราใช้ชื่อกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ search เข้าไปเห็นเลยนะคะแล้วสำหรับวันนี้ก็ฝากเจ้า2คันนี้ไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ